ก็สวัสดีนะครับ ใน EP นี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ WMS นะครับ หรือ Web Map Service นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือเราจะทำการวาดแผนที่นะครับ ที่เป็นชั้นเลเยอร์นะครับ ลงบนแอปพลิเคชันเรานะครับ เนื้อหานะครับ ผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะ ส่วนแรกนะครับก็คือ EP นี้นะครับ ผมจะทำการสร้าง UI ขึ้นมานะครับ เป็น UI ที่รองรับการวาด WMS เนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็จะสร้างปุ่มที่เป็นชั้นข้อมูล WMS ขึ้นมาใช่ไหมครับ เวลากดปุ่มเข้าไปนะครับ ก็จะมี pop up แล้วก็มีชั้นข้อมูลที่เราจะวาดนะครับ เวลาที่เรากดปุ่มใช่ไหมครับ ติ๊กข้อมูลลงไปนะครับ ตัวระบบเองก็จะทำการวาดนะครับ แผนที่หรือวาดเลเยอร์ลงบนแผนที่ของแอปพลิเคชันเรานะครับนี่ผมสร้าง UI ทั้ง 2 ส่วนเลยนะครับ ส่วนที่เป็น full นะครับของแอปพลิเคชันเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใน EP นี้นะครับ ส่วน EP ถัดไปนะครับ เราก็มาเขียนโค้ดเพื่อดึงเลเยอร์นะครับ WMS ลงบนแอปพลิเคชันเราอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ใน EP นี้ครับ มาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ ผมจะทำการสร้างปุ่มกดนะครับ ไว้ต่อจากตรงสลับแผนที่นะครับ ผมจะใช้คำว่าชั้นข้อมูลเขตนะครับ แล้วก็เป็น WMS นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็เปิดไฟล์ map_view นะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ map นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการ scroll เมาส์นะครับ มาที่ตัวสลับแผนที่นะครับ ก็คือตัวนี้นะ สลับแผนที่นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมจะทำการคัดลอกเลยนะครับ ผมก็ทำการนะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็วางต่อนะครับ วางไว้ด้านบนนะ เสร็จแล้วก็วางลงไปนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็นคำว่าชั้นข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นชั้นข้อมูลนะ ชั้นข้อมูลเขตนะครับ ชั้นข้อมูลเขตนะครับ ที่เป็นแบบ WMS นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ส่วนตัว set state ผมไม่ได้ใช้ ผมลบออกไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนก็ตัวไอคอนนะ อันนี้ผมใช้คำว่า layer นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับที่ผมจะเปลี่ยน เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการ restart หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากทำการ restart นะครับ เราก็จะได้ปุ่มชั้นข้อมูล WMS นะครับ แล้วก็มีไอคอนที่เป็น layer นะครับ ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ เวลาเรากดปุ่มนะครับ กดตรงนี้นะ นี่นะครับ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็จะทำการเขียนนะครับ ตรง on tap นะครับ ผมจะสร้างฟังก์ชันชื่อว่า underscore นะครับ show นะครับ base นะครับ WMS นะครับ base map ที่เป็น WMS นะครับ ข้างในก็ใส่ context นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการนะครับ มาสร้างตัว show base WMS นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับลำดับต่อไปนะครับ จะทำการสร้างฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ชื่อว่าแผนที่นะครับ อันนี้เป็นแผนที่นะ แผนที่ที่เป็น base นะครับ base map ที่เป็น WMS นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ตัวฟังก์ชันเองนะครับ เป็นชนิดแบบไว้นะครับ แล้วก็ชื่อว่า underscore show นะครับ base นะครับ WMS นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เราดึงมาจากด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น build นะครับ build context นะครับ เสร็จแล้วก็จะมี context โอเคนะครับ ฟังก์ชันนี้อยู่ด้านบนนะ อันนี้เป็น W นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วข้างในนี้นะครับ ผมจะใส่ตัว show dialog นะครับ ซึ่งใน show dialog นะครับ มันมีเขียนไว้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะไปเอามานะครับ ซึ่ง show dialog นะครับ ถ้าเราจะเอามาเราก็กด Ctrl F นะครับ ก็พิมพ์คำว่าตัว show นะครับ dialog นะครับ dialog นะครับ โอเค มันมีทั้งหมด 3 ตัวนะ ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวที่ 1 คือตัวนี้นะ ผมจะทำการคัดลอกมาทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เราค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ย้ายมาที่ underscore นะครับ show นะครับ show base นะ WMS ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็วาง show dialog ที่ผม copy มานะครับ ลงไปนะครับ ตัวที่ผมจะแก้นะ ก็จะมีตัว text นะครับ ก็จะมีตัว title นะมาตัว title ก่อนนะครับ ก็มีตัว title ทยอยแก้ทีละตัวนะครับ มี title ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อว่าอันนี้เป็นชั้นข้อมูลนะครับ ชั้นข้อมูลนะครับ เขต ที่เป็นแบบ WMS นะครับ WMS นะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับ ที่จะแก้ก็จะเป็นตัวข้อความนะครับ ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ลบออกไปก่อนนะ โอเค แล้วก็ ข้างล่างก็เป็นปุ่มตกลง ตัวนี้นะครับ ผมพิมพ์ผิดนะ ตอนนี้ต้องเป็น x นะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ก็จัดโค้ดให้สวยงามนะครับ แล้วก็ทำการ restart หนึ่งครั้งนะครับ แล้วมาดูว่าปุ่ม pop up แล้วขึ้นมาอย่างนะครับ ผมก็ทำการ restart หนึ่งครั้งนะ ทีนี้ก็รอดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ หลังจาก restart หนึ่งครั้งนะครับ เรามาดูว่าเวลาที่เรากดปุ่มนะครับ ตัวชั้นข้อมูลเขตนะครับ WMS นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมกดเลยนะครับ มันก็จะแสดง pop up ขึ้นมานะครับ ว่าชั้นข้อมูลเขตนะครับ คือ title text นะครับ แล้วก็ action ข้างล่างก็จะเป็นตกลงนะครับ เวลาเรากดก็จะหลุดออกไปจาก pop up มานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปผมจะทำการเขียนเพิ่มนะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับ ที่เป็นชั้นข้อมูลต่างๆนะครับ ผมจะสร้างอยู่ในรูปของ list นะ โอเคนะครับ ทีนี้ตรงนี้ผมจะสร้างเป็นตัวอย่างนะ อันนี้เป็นตัวอย่างชั้นข้อมูลนะครับ ตัวอย่างชั้นข้อมูลนะครับ ชั้นข้อมูลเขตนะ ทีนี้ก็จะอยู่ในรูปของ WMS layer นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะสร้างอยู่ในรูปของ list นะ ใน list เองก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นแบบ string นะครับ โอเค ตั้งชื่อว่า WMS layer นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ อันแรกก็คือขอบเขตจังหวัดนะ อันนี้ขอบเขตจังหวัดนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นขอบเขตอำเภอนะ ขอบเขตอำเภอนะครับ โอเค แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นขอบเขตตำบล เสร็จแล้วนะครับ ผมจะสร้าง list นะครับ ที่เป็นแบบ boolean นะครับ เป็นตัวแปรที่เป็นแบบ boolean นะ อันนี้เอาไว้ตรวจสอบนะครับ สถานะการกดนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่า select นะครับ layer นะครับ เวลาที่เรากดปุ่มนะครับ เพื่อเลือกชั้นข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็น list ข้างในก็จะเป็นแบบ boolean นะครับ มันก็ประกอบไปด้วย field ใช่ไหม field ใน field เองนะครับ ก็จะทำการตรวจสอบความยาวนะครับของ WMS นะครับ layer ว่ามีความยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่าเริ่มต้นเป็น false ไปนะครับ ตัวนี้ก็คือ อันนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ค่าเริ่มต้น ผมให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เป็น false นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาสร้างเพิ่มนะครับ ผมเขียนต่อตรงนี้นะ ต่อจากตัว title text นะครับ ผมก็จะบอกว่า context นะครับ ผมเท่ากับ size box นะ อันนี้ผมจะกำหนดขนาดของข้อมูลเนี่ยนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับ ให้มันเป็นแบบ double นะครับ double max finish นะครับ ตัวนี้ให้มันชิดขอบเท่ากับขนาดของข้อความนะ แล้วก็ตัว height นะครับ ความสูงผมกำหนดไว้กับเท่ากับ 300 นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกชายนะครับ ชายที่เป็น list view นะครับ ในการแสดงข้อความนะครับ เราจะแสดงข้อความผ่าน list view นะครับ เสร็จแล้วใน list view เองนะครับ ก็จะมีตัว list view ที่เป็น builder นะครับ ตัวนี้ผมใส่ builder เข้าไป เสร็จแล้วในตัว builder เองก็จะมี item builder นะครับ ตัวนี้ก่อน item count นะครับ เราจะทำการนับความยาวของ WMS layer ข้างบนเนี่ยนะครับ ว่ามีความยาวเท่าไหร่ โอเคนะครับ เสร็จแล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัว item builder ตัวนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นตัว builder context นะครับ แล้วก็มี context แล้วก็มีตัว integer นะครับ ที่เป็น index โอเคนะ มันก็จะมีข้อความอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็น context ก็คือเป็น context แล้วก็ส่วนที่เป็น index อะนะครับ เป็นการชี้ค่านะครับ ชี้ค่าในรูปของ index นะครับ ให้เป็น integer ไปครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการ return อยู่ในรูปของ checkbox list นะครับ ตัวที่ผมจะใช้เป็น checkbox list try ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วข้างในก็จะมี on change กับตัว value ใช่ไหมครับ ทีนี้ตัว on change อะนะครับ ผมจะเขียน on change ก่อนนะ ตัว on change ก็จะมีตัว boolean ก็จะเป็นตัว boolean bool แล้วก็ boolean นี่มาตรวจสอบว่ามันเป็นค่าอะไรนะครับ ใส่ value เข้าไป value โอเค เสร็จแล้ว ในตัวนี้ผมก็จะใส่ตัว set state นะ ก็จะมี set state มีตัว set state แล้วก็ใน set state เอง ใน set state นะครับ ก็จะให้มัน call ในการเรียกค่า select layer นะครับ ที่เป็นค่า index ขึ้นมา โอเค ว่า index มีค่า value เท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับเพจไหมนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนนี้นะ ต่อไปหลังจาก set state แล้วนะครับ ก็จะมาเขียนตรงค่า value นะครับ ค่า value ที่เราได้มาจะเป็นค่าของ select layer นะครับ ซึ่งเป็นค่า index นะ มีค่า index แล้วก็จะมี active อันนี้ผมใส่ active เวลาที่เรากดนะ มันจะเกิดค่า active ขึ้นนะครับ ก็จะเป็น color ให้เป็นสีส้มก็แล้วกัน orange นะครับ อันนี้เป็นสีของ checkbox เขาเรียกว่าสีของ checkbox นะ สีตัว checkbox นะครับ เมื่อเรากดเมื่อเราคลิกนะครับโอเคเดี๋ยวผมเม้นไว้ก่อน เมื่อติ๊กโอเค เมื่อคลิกนะครับ คลิกก็ได้โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว check color นะครับ ตัวนี้จะเป็น check color ผมให้เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นค่าสีในกรณีที่เรากดเครื่องหมายถูกนะ สีของเครื่องหมายถูกนะครับ ถูกที่อยู่ข้างในนะโอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นสไตล์ของข้อความนะ ตัวนี้ title ก็จะเป็นแบบ text โอเคนะครับ เป็นแบบ text ใน text เองนะครับ ก็จะมีสไตล์อยู่นะครับ ซึ่งสไตล์ที่เราจะเอาเข้ามานะครับ เราจะรับค่า WMS layer มาก่อนนะครับ รับที่เป็น index เข้ามา โอเคนะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาเขียนสไตล์ครอบ index อีกทีหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่เป็น text style นะครับ text style มีอะไรบ้าง มี font family เนาะ เป็นอะไร ชื่อฟอนต์นะครับ ผมให้เป็นอะไรแล้วกัน โอเค E นะครับ ต่อไปก็เป็น font size เป็นขนาดของฟอนต์นะครับ font size อันนี้ให้เท่ากับ 16 โอเคนะครับ ตัวที่เรารับเข้ามาเราจะรับค่าข้อความนะเป็น WMS layer นะครับ WMS layer ก็คือข้างบนนะ มันก็จะมีค่า index อยู่ อันนี้ index ที่ 0 ที่ 1 ที่ 2 นะครับ รับมาว่าเป็น index ไหนที่มาแสดงนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการใส่สไตล์ให้ข้อความนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ในการใช้ตัว set state เนี่ยนะครับ ผมต้องทำการเพิ่มนะครับ ในส่วนของการ return นะครับ ซึ่งผมจะมี return อยู่ 2 ส่วนนะ ตัวนี้ก็คือ return ที่เป็น pop up นะครับ ของ alert dialog นะครับ ผมก็ทำการ return อีกอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเป็น return ภาพรวมนะครับ ผมจะ return แบบ stateful นะครับ builder นะครับ เข้าไปนะครับ stateful builder ตัวนี้นะ เสร็จแล้วในตัว stateful builder นะครับ ก็จะมีตัว builder นะครับ จะมีตัว builder นะครับ builder ข้างใน builder ก็จะมีตัว builder context นะครับ builder context ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มี context แล้วก็มีตัว state setter นะครับ state setter ตัวนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็น set state โอเค นี่มี set state แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ครอบด้วยตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว ตัวที่เราจะเอามาครอบ ก็คือ 2 ตัวนี้นะ ผมจะทำการคัดลอกนะครับ ตัดไปเลยนะครับ เอามาวางต่อ ข้างล่างนี้นะครับ โอเคตัวนี้ต้องเป็นตัวใหญ่ได้แล้วนะครับ จัดโค้ดให้สวยงาม โอเค อันนี้ error หายแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาทำการ restart ดูนะครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง อันนี้ผมทำการ stop เลยนะ แล้วก็ start ใหม่นะครับ ทีนี้ก็รอนะครับว่ามันจะเป็นยังไง หลังจาก restart แล้วนะครับ มาดูว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ ผมกดตรงปุ่มชั้นข้อมูล WMS นะครับ ก็จะเกิด pop up ขึ้นมาเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นขอบเขตจังหวัดใช่ไหมครับ ขอบเขตอำเภอแล้วก็ตำบล เวลาเรากดเมาส์ลงไปนะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการเพิ่มนะครับโค้ดเข้าไปในส่วนของแผนที่แบบเต็มหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะ โอเคนะครับ ในส่วนของไฟล์ map underscore full นะครับ ให้เราย้ายมาที่ตำแหน่งตรงสลับแผนที่นะ ก็อยู่ประมาณบรรทัดที่ 195 นะครับ ก็คือตรงนี้แหละสลับแผนที่นะครับ แล้วในตัว map underscore view นะครับ ก็มาที่ตัวสลับแผนที่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะทำการ copy นะครับคำสั่งนี้นะ ที่เป็นชั้นข้อมูลนะครับ WMS ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการคัดลอกนะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะ วางลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้ผมก็ทำการกดปุ่มคัดลอกแล้วก็กดปุ่ม Ctrl F นะครับ เพื่อกระโดดไปที่ฟังก์ชันนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะก๊อปฟังก์ชันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับก๊อปทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ Copy ไปคัดลอกไปนะครับ ส่วนของ map underscore full นะครับ ผมก็ย้ายลงมาข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้แหละนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการ stop นะครับ แล้วก็ทำการรันใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ มารอดูว่าหลังจากรันใหม่ทั้งหมดแล้ว จะได้ผลลัพธ์เป็นแบบไหนนะครับ หลังจาก restart แล้วนะครับ มาดูว่าหลักการทำงานจะเป็นยังไงนะครับ กดปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็ชั้นข้อมูล WMS นะครับ โอเค อันนี้ UI เรานะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของ Full Map เมนูนะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ backup กลับนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมจะอธิบายการทำงานนะครับ ว่าหลักการทำงานเป็นยังไงนะครับ หลักการทำงานนะครับ อันดับแรกเราก็ทำการสร้างปุ่มกดขึ้นมานะครับ ซึ่งปุ่มกดของเราก็จะเป็นชั้นข้อมูล WMS นะครับ แล้วก็มีข้อมูลเป็นแบบ layer นะครับ ซึ่งก็คือก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็จะมีสี background เป็นสีเขียวใช่ไหมครับ แล้วก็ชั้นข้อมูลนะครับ ที่เป็นไอคอนนะจะเป็นสีขาวนะนี่ไอคอน layer เป็นสีขาวนะครับ พื้นเป็นสีขาวแล้วก็ตัวเทคอ่ะจะเป็นสีส้มนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้เวลาเรากดผ่านฟังก์ชัน on tap นะครับ มันก็จะ call ไปที่ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งชื่อว่า underscore show base WMS นะครับ ก็คือฟังก์ชันด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วในฟังก์ชันนี้นะครับ ผมก็จะเลือกใช้ base map WMS นะครับ ซึ่งก็จะมีตัว list ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ list ก็คือตัว layer ทั้งหมดนะครับ เวลาเรากดเราจะเห็นข้อความที่เป็น layer ใช่ไหมครับ ก็คือข้างล่างนี้แหละนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบ index นะ index ที่ 0 ที่ 1 ที่ 2 นะครับ ข้อมูลเป็นแบบ list ซึ่งใน list จะเป็นแบบ string นะครับ โอเคนะ ใน list เราก็จะสร้างขึ้นมาก็สร้างภายใต้ index นะครับ เสร็จแล้วตัว list อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบ boolean นะครับ ซึ่งจะเป็นselect layer นะครับ ซึ่งข้างในก็จะวัดความยาวของ layer ว่าความยาวของ layer ข้างบนนะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็คือ 0 1 2 3 ใช่ไหมครับ แล้วก็ set state ครั้งแรกให้เป็น test ไปนะครับ เสร็จแล้วพอเรากดปุ่มนะครับ เราก็จะสร้างตัว show dialog ขึ้นมานะครับ ทั้งหมดเลยนะ นี่คือ show dialog นะครับกรอบสีสีขาวใช่ไหมเสร็จแล้วในตัว show dialog นะครับ ก็จะมีข้อความว่าชั้นข้อมูล WMS ก็คือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นแบบตัวสีแดงนะครับ ในนี้ก็จะสร้างกรอบความสูงกับความกว้าง ความกว้างก็จะเซตเป็น double dot max finish นะครับ คือเซตตามขนาดของตัวข้อความนะ แล้วก็ความสูงผมตั้งเป็น 300 นะ อันนี้มัน 300 มันอาจจะเหลือเยอะนะครับ ทีนี้เราอาจจะสามารถปรับได้นะเราอาจจะปรับเป็น 250 ก็ได้นะครับ ตัวกรอบความสูงก็จะย่นลงไปนะครับ เสร็จแล้วข้างล่างนะครับ ก็จะมีการแสดงข้อความที่เป็นแบบlist view นะครับ ซึ่ง list view ก็จะวัดความยาวก่อนเป็น item เขานะครับ วัดความยาวของ WMS layer ข้างบนนี้นะครับ ว่ามีความยาวเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็ทำการสร้างข้อความขึ้นมานะครับ ก็ทำการ return เป็น checkbox list นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นWMS layer index ตัวนี้นะครับ อ้างอิงข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อความแสดงขึ้นมา ก็จะมีการต่อปุ่มกดนะครับที่เป็นแบบ select layer นะครับ ผ่าน index พอ select layer ผ่าน index มันก็จะส่งค่า index ที่ 0 ที่ 1 ที่ 2 อย่างนี้นะครับไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ set state on press เนี่ยนะครับขึ้นมานะครับ หลักการทำงานประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะเขียนใน EP ต่อไปนะ เราก็จะทำการส่งค่า index ตัวนี้แหละนะครับ ไปวาดแผนที่อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า EP นี้เราทำการสร้างตัว UI ขึ้นมารองรับเฉยๆนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็น Action นะครับ เวลาที่เรากดปุ่มตกลงนะครับ มันก็จะทำการหลุดออกจาก Pop up ของเรานะครับ เพราะว่าเราใส่คำสั่ง Navigator Pop ไว้นะครับ ส่วนในคำสั่ง full ก็เหมือนกันนะครับ full หลักการทำงานก็เหมือนกัน เพราะว่าเราทำการคัดลอกคำสั่งมานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ EP นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ